ต่อไปจะเข้าในหมวดของ Makeup แล้วก็น้ำหอม พูดถึงน้ำหอมก่อนน้ำหอมในปีนี้มี 2 ตัวที่รู้สึกว่าเอ้ยมันหอมมากแล้วก็ใช่สำหรับเรามากๆ 2 ตัวนี้เลย ตัวเนี้ยเราคิดว่ามันมีชื่อมาตั้งนานมีชื่อมาหลายปีแล้ว แต่ว่าเรามาใช้ปีนี้เราก็อินกับมันในปีนี้มากๆ คือเป็นของ Lush กลิ่น Dirty นั่นเอง ถ้าเราเดินเข้าร้านอะไปถามพนักงานนะว่ากลิ่นไหนขายที่สุดเขาจะบอก Dirty ใช่ไหมแต่พอเราดมปุ๊บโอ้โห ทุ่งมิ้นท์คือแบบเตะจมูกมาก แต่ว่าถ้าใช้ดีๆอ่ะหอมมาก ตอนแรกเราใช้ไม่เป็นเว้ยคือแบบไม่ชอบเลยเกลียดกลิ่นนี้มากโหมันมิ้นท์เลยขนาดนั้นนะมันแบบโอ้โหมิ้นท์มิ้นท์อยู่ในรูจมูกตัวเนี้ยเราก็เลยพยายามหาวิธีทำยังไงดีนู่นนี่นั่น ตอนแรกที่เราใช้อ่ะเราจะฉีดจึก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 โอ้โห ฉุนมากฉุนไปถึงหน้าปากซอยทุกคนแล้วก็มันฉุนเกินไปขนาดตัวเองยังฉุนเลยเดินไปไหนคนอื่นก็คงฉุนอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้ใช้ไปช่วงนึงเพื่อนเราซื้อมาเหมือนกันไปหวีดมาว่าแบบคนเกาหลีใช้กันนะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็ไปซื้อมาใช่ปะพอเพื่อนใช้วันแรกนั่นแหละมันบอกโหตาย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 แน่ๆก็เลยเอาไปฉีดห้องน้ำหมดเลยเราหาวิธีได้แล้วว่าใช้ยังไงดีวิธีใช้ของเราตัวนี้ก็คือฉีดให้ไกลในระดับหนึ่งไม่ได้ฉีดเข้าตัวหรือฉีดเจาะเจาะเสื้อเพราะถ้าเจาะปุ๊บ โอ้โห โอ้โหกลิ่นติดตั้งแต่เช้าถึงเย็นแล้วฉุนมากฉีดคือแบบไกลมากไกลประมาณนี้เลยแล้วฉีดแบบ จุกจุกอย่างเงี้ยฉีดแบบไกลมากๆอ่ะไม่ให้โดนตัวจังๆอ่ะแล้วก็ให้โกยเข้ามาแค่โกยแค่เนี้ยทุกคนกลิ่นติดเช้าถึงเย็นเลยแค่โกยนิดเดียวอ่ะโกยกลิ่นเข้ามาเงี้ยแล้วมันจะให้ feel แบบว่า fresh fresh สะอาดสะอาด modern modern รอบๆตัวเราแบบเบาๆทั้งวันก็ไม่ฉุนเกินไปแบบหอมอะหอมในระดับที่พอดี อีกตัวหนึ่งที่เราได้มาถ้าได้เป็นของ Tamburins นั่นเองกลิ่นที่เรารู้สึกว่า the best ที่สุดในร้านเราดมทุกกลิ่นไล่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 มาแล้ววิเคราะห์มาอย่างหนักหน่วงมากว่ากลิ่นไหนหอมที่สุดแล้วก็เหมาะสมกับเราและหลายๆคนที่สุดนะก็คือกลิ่น Camo ถ้าอ่านถูกนะชาโมคาโมโชโมชิมิหอมมากโคตรเคยพูดรีวิวไปเยอะมากรีวิวใน TikTok รีวิวในIG ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่โห mix มาดีมากหลายมิติซับซ้อนซ่อนเงื่อนที่สุด กลิ่นแรกมันจะแบบมีความ herbal นิดนึงกลิ่นแบบ herb หลายๆคนนะชอบไปดมโน้ตแรกแล้วก็โอ้ไม่เอาแล้วเพราะว่ามันจะอาจจะมีกลิ่นความ herbal นิดนึงทำให้หลายๆคนอาจจะโอ้กลิ่น herb อะแต่มันไม่ได้ herb สมุนไพรที่ฉุนนะมันเป็น herb เบาๆแล้วก็มีดอกไม้มีกลิ่นแบบมิติอื่นๆอะมาแทรกแทรกแทรกทำให้รู้สึกว่าตัวเนี้ยมันเป็นตัวหนึ่งที่แบบโอ้โหมัน มีเสน่ห์มากๆแล้วก็ยูนิเซ็กไม่ได้หวานเกินไปไม่ได้ผู้ชายเกินไปพอดีพอดีผู้ชายได้ผู้หญิงได้คือหอมมากแบบเป็นการผสมผสานกลิ่นได้ลงตัวแบบมากๆต่อไปในกลุ่มของ Makeup พูดถึง base กับ primer ก่อนดีกว่าว่าปีนี้เราชอบอะไรกันดีกว่าเนาะ มีอยู่2ตัวที่รู้สึกว่าใช้แล้วโอ้โหนี่คือการเปลี่ยนแปลงของหน้าเรานี่คือนวัตกรรมที่ทำให้หน้าเราแต่งหน้าได้ดีขึ้นก็คือ2ตัวนี้เองทารา Fenty Beauty เป็น Soft Silk Pro Filter Hydrating Primer เป็น Base Hydration อันนี้ดียังไงอันนี้ดีที่ว่ามันทำให้หน้าเราดู glow instantly ใครเป็นคนที่แบบว่าหน้าแห้งๆแต่งหน้าไม่ติดหรือว่าแบบอยากแต่งหน้าลุคฉ่ำน้ำอันนี้คือแบบ ตัวหนึ่งที่ดีที่ช่วยได้เลยเนื้อจะออกชมพู น่ารักน่ารักนิดนึงแต่ว่าพอเกลี่ยไปแล้วจะมีความ glow ขึ้นมาเลยอะเนี่ยเห็นปะความแบบฉ่ำๆขึ้นมาเลยอะ เนี่ยนิดนึงทำให้รู้สึกว่า เฮ้ยแต่งหน้าติดทนง่ายมาก ต่อไปอีกตัวหนึ่งที่รู้สึกว่าผ่องขึ้นละกัน คือตัวนี้เลยได้มาจากเกาหลีเหมือนกัน คือเป็นแบรนด์เอมิลี่ใช่ไหมเอมิลี่เอมิลี่เอมิไลสักอย่าง <laughs> ตัวนี้เป็น tone up base นะทุกคนกลิ่นเอ้ยสี สีโดวาโดวาโดฮาโดฮวา008 จริงๆ ตอนแรกเราอยากได้สีม่วงมาก แต่ว่าสีม่วงหมดก็เลยได้สีชมพูมาลองใช้ก่อน ซึ่งข้อแตกต่างจากสีม่วงกับสีชมพูก็คือสีม่วงอ่ะมันจะช่วย correct สี ถ้าคนหน้าเหลืองก็จะทำให้สีเหลืองน้อยลง แต่ว่าถ้าสีชมพูจะทำให้หน้าดูผ่องขึ้นดูขาวขึ้น อ่ะ นี่ เห็นปะมันจะเป็น base ที่ทำให้หน้ารู้สึกว่าดูผ่องขึ้นดูขาวขึ้น ดูเทียบสองข้าง เห็นปะมันจะดู ผ่องขึ้นมาเลยหน้าที่ดูโทรมๆอย่างเงี้ย ดูเหมือนติดสปอตไลท์ขึ้นมาอย่างนี้เลย แล้วก็แต่งหน้าง่ายขึ้น Feel นี้ ต่อไปเป็น cushion มั่งรองพื้นปีนี้อาจจะไม่มีเพราะว่าไม่ค่อยอินรองพื้นเท่าไหร่สองตัวนี้ที่เป็น cushion ให้เนื้อความเป็นผิวเล่นน้ำปีนี้จะเป็นการแห่งการเล่นน้ำแห่งการ natural look แห่งการ bare skin watery มากๆ ตัวแรกเป็นของ Romand Bare Water ตัวนี้ข้อดีของมันเลยคือฉ่ำน้ำมาก ผิวสวยมาก หน้าตาน้องจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ไม่ได้ปกปิดอะไรเยอะนะ เห็นปะ tap ขึ้นมาแทบจะไม่มีแบบตัว cushion ขึ้นมาเลยเราใช้ตรงนี้ให้ดูดีกว่า เนี่ยมันแทบจะไม่ปกปิดเลยทุกคน แต่ว่ามันจะให้ความแบบว่า glow glow เป็นผิวเรานี่แหละ ที่ดูเล่นแสงขึ้นดูสุขภาพดีขึ้น ถ้าใครอยากได้ผิวดูสุขภาพดีโดยที่ไม่ต้องปกปิดอะไรมาก ตัวนี้ ตำผิวดูแบบฉ่ำอะฉ่ำแบบพอดีพอดีไม่ได้แบบโอ้โหหน้าจุ่มน้ำลงไปอย่างเงี้ยคือแบบผิวดูฉ่ำสุขภาพดีโอ้โหเป็นคนที่ดูแลผิวดีมากอะไรเงี้ยfeel นี้ อีกตัวหนึ่งเป็นของ Clio Q Cover High Glow Cushion นั่นเอง ตัวนี้ให้ผลลัพธ์คล้ายๆเมื่อกี้เลย ข้อแตกต่างหนึ่งที่เห็นกับ Romand เลยนะ คือตัวนี้จะปกปิดมากกว่า มีความปกปิดเยอะกว่า แต่ว่า ให้ความเป็นฉ่ำๆเหมือนกันนั่นเอง ก็เลือกดูว่าชอบอันไหน ต่อไปเป็น contour ที่ใช้ในปีนี้ จริงๆ ส่วนตัวแคปเองเป็นคนที่ไม่ได้ใช้ contour ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว คือแบบ เอ๊ะ contour คืออะไรวะ เคยใช้แล้วไม่ชอบมากๆ ตั้งแต่มัธยมเคยใช้แล้วโอ้ตายแล้ว นี่คือ รอยปืดรอยปืด อันนี้คือความผิดพลาดยิ่งใหญ่ ที่สุดในชีวิตคือปืดไปแล้วโอ๊ยทำไมหน้ามึงเป็นขีดอะไรอะอะไรเงี้ย แต่ว่ามาเปิดใจปีนี้อีกทีดึงว่าอยากลองใช้ดู เพราะว่าก็อยากมีกรอบหน้าเหมือนกับเขาบ้างเนาะอะไรเงี้ย <laughs> ก็เลยได้ตัวนี้มาลองตอนแรก ๆ ก็คิดว่า เราจะทำได้ไหมนะ เราจะเป็นขีดเหมือนเดิมหรือเปล่า แต่ว่า โอ้ไม่ได้ยากขนาดนั้นนี่หว่า อันนี้คือ Fenty Beauty Match Stick สีที่เราใช้คือ Amber 01 เนาะ สีมันจะออกเทาๆนิดนึง สีมันจะเป็นอย่างนี้ เทาๆ อมน้ำตาลนิดนึง แต่ว่าไม่ได้ไปทางน้ำตาลนะ เพราะว่าส่วนตัวแคปเองอะถ้าใช้ พวก contour สีน้ำตาลคือแบบโหเหมือนหน้าไหม้อะคือแบบมันจะโดดมากๆ ก็เลยต้องใช้สีเทาที่อมน้ำตาล เป็น Match Stick contour ที่เกลี่ยง่ายมาก โอ้โห ง่ายมากๆจริงๆอะถ้าใครเกลี่ยไม่ได้คือแบบโอ้โหที่สุด อันนี้คือใช้ง่ายมากสมมติว่าเราจะทำ jawline ตัวนี้สั้นๆเดี๋ยวโอเคดู เอาว่าเราเกลี่ยเท่านี้แล้วกันเนาะไม่อยากเกลี่ยเยอะ ขี้เกียจล้างหน้า อันนี้คือเกลี่ยไปใช่ปะแล้วก็ เนี่ยมันเกลี่ยง่ายมากอ่ะทำให้ jawline หรือว่าแบบโครงหน้าเราชัดขึ้นแบบง่ายๆเลยคืออันนี้แค่ใช้มือนะยังไม่ได้ใช้แปรงอ่ะ ใช้ง่ายแล้วก็ทำให้หน้าเราดูแบบ ต่อไปเป็นลิป MLBB สำหรับปีนี้กันดีกว่า คือลิปที่เราเลือกมาแล้วนี้จริงๆใช้ลิปมาเยอะมากๆแล้วว่ารู้สึกว่าอันนี้ตอบโจทย์ที่สุดแล้วก็ใช้ง่ายที่สุดละกัน มีทั้งหมด 1 2 3 4 ตัวด้วยกันที่เนื้ออาจจะแตกต่างกันไปบ้างเล็กน้อย ตัวแรกเลยเป็นของละกะรุ่นนี้ ตัวนี้เราใช้เป็นสี 201 มิโลไมโลไมโลมิโลอะไรวะ นั่นแหละ อันเนี้ยสีสวยมากแล้วก็ใช้ง่ายมากๆ เดี๋ยวสวอชให้ดูตรงนี้ละกัน เนี่ย สีสวยมาก นี่ เดี๋ยวใช้ให้ดู นี่ MLBB แบบปากสวยขึ้นมาแบบไม่ต้องอะไรเยอะเลยอะ สีสวยแบบมากๆอะเนี่ยเกลี่ยก็แบบโอ้โหสวยมาก เป็นความปากแบบธรรมชาติอะแต่รุ่นนี้จะไม่ได้ stain ที่ผิวบนปากมากนะเพราะว่าด้วยเนื้อเป็นอย่างนี้ ตัวต่อไปเห็นคนเป็นกระแสอยู่ก็คือลิปแท่งเขียวที่เป็นปากกากดกิ๊กๆอะ ของกาล่า ตัวนี้เป็นรุ่น Melty Cream Balm สีที่เราใช้จะเป็นสีแบ เบฟอ่ะสีจะประมาณนี้เลยทุกคนน่ารักมากสีจะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวใช้ที่ปากให้ดู คืออันนี้จะเป็นเหมือนลิปบาล์มด้วยแล้วก็มีสีด้วยมันจะมีความหนึบๆหน่อยเนาะ ดูรู้สึกว่ามันจะดูอิ่มๆขึ้นดูเงาขึ้น สวยมาก อันนี้คือเป็นสีหนึ่งที่เราใช้แล้วโอเค ต่อไปตัวนี้คือชอบที่สุดแล้วก็ใช้ได้ง่ายที่สุดละกัน คือละกะเหมือนกันแต่จะเป็นละกะรุ่นนี้ หน้าตาน้องจะประมาณนี้เลยเนาะ เป็นสี 303 Peach Ring จะบอกว่าตัวเนี้ยใช้บ่อยมากแล้วก็มันแมทช์กับปากเรามากๆ ดูสี นี่คือสีที่เหมาะกับเรามากๆ แล้วก็ถูกต้องมีความนวลละมุนตุ้นมากๆ น่ารักปะ นี่ ไม่สวยตรงไหน สุดๆ แล้วก็ต้นเนี้ย stain ที่บนผิวมากๆ stain บนปากมากๆอะเนี่ยมันไม่โดดแล้วมันก็แบบพอดีมากๆ สีสวยมากดูดิ แล้วก็จะบอกว่ามัน stain ผิวมาก นี่คือเช็ดรอบที่หนึ่งติด เช็ดรอบที่สองแบบแรงมากๆ ติด Amazing แล้วมันก็สบายปากด้วย แล้วก็ไม่ใช่ลิป matte ด้วย โอ้มันต้องถูแรงมากๆเจาะๆเนี่ยถูแรงมากๆยังไม่ออกแบบ stain ผิวมากๆอ่ะติดอยู่เลย ดีมาก ต่อไปเป็นตัวสุดท้ายเป็นลิป matte ที่ตอนแรกไม่ได้คิดจะใช้อยู่แล้ว เพราะว่าเป็นคนที่ไม่ได้อินลิป matte มากๆ ชอบความ juicy อยู่แล้วเนาะแต่ว่าเขาส่งมาให้ลองก็เลยแบบจะใช้ได้ไหมน้ากับลิป matte ก็ใช้แล้วแบบ ชอบเฉยเลยอ่ะก็คือของ 2P ใช่ไหม 2P Original รุ่น Matte Cloud ตัวเนี้ย Oh My Matte รุ่น Cloud สีที่เราใช้คือ 0 mm 0 mm 10 คือจะบอกว่าสมกับชื่อเขาเลยคือ Cloud ความนุ่ม ความสบายเป็นลิป matte ที่สบายมากๆ นี่สีจะเป็นอย่างนี้เนาะ แล้วมันเกลี่ยได้อะเกลี่ยแล้วมันก็แบบโอ้โหสีสวยมาก เนี่ยดูดิ สวยมากอะแล้วจะบอกว่าสบายปากมากเหมือนไม่ได้ทาลิปอะทุกคนตัวนี้คือแบบ Amazing มากคือเราเป็นคนที่ไม่ชอบลิป matte อยู่แล้วเพราะว่าด้วยความที่ มันจะแบบมี something บนปากแล้วมันจะแหย่ปากมากๆไม่ชอบเลยอะแต่ว่าตัวนี้ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเปิดใจมากๆกับลิปตัวเนี้ยมันนุ่มปากมากๆดูสีดิแบบ เนี่ยทาแล้วแบบดูหน้าดูแบบพุ่งขึ้นมาเลยสีมันจะแบบสวยมากอะต่อไปเป็น corrector ที่เราชอบที่สุดในปีนี้แล้วกัน มันน่าจะบูมอยู่แล้วแหละ เป็นของดาซีบอกมาว่าอ่านว่าแบรนด์ว่าอ่านว่าดาซี ใช่ละมั้ง คือ Pro Concealer Palette เราใช้เป็นสี 01 Cover ซึ่งเราจะบอกว่าตัวนี้เป็น palette ที่ครบแล้วสำหรับการ correct จุดบกพร่องบนหน้าไม่ว่าจะเป็นรอยแดง concealer shading ใต้ตาอะไรก็แล้วแต่ครบแล้วนี่ก็คือแบบรอยแดงก็มาใช้สีเขียวใต้ตาก็ออกมาใช้สีส้มๆหน่อยอะไรเงี้ยคือมันครบจบในอันเดียวแล้วใช้แบบง่ายมากๆอะตัวแป้ง setting powder จริงๆ ส่วนตัวแคปเองเป็นคนที่ไม่ชอบใช้แป้งอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นแป้งอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็รวมถึง setting powder หลายๆ คนอาจจะแบบเอ้ยแต่งหน้าต้อง setting powder สิแต่เราเป็นคนที่ไม่ชอบความที่เป็นแป้งก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ตัวนี้สักเท่าไหร่ ถ้า setting powder แล้วใช้แล้วโอ้ตกใจ นี่คือความ amazing ที่เราชอบมากๆ คือเป็นของ Hourglass ตัวนี้เราซื้อไซส์เล็กมาเพราะว่าอย่างที่บอกเราไม่ได้ใช้แป้งบ่อยก็เลยซื้ออันนี้มาเนาะเป็น ambient lighting powder diffuse light นั่นเอง ข้อดีของนี้คือเนื้อสวยมาก เนื้อสวยจริงๆ ทุกคน เนื้อจะเป็นอย่างนี้ อ่ะเบาๆ ถูลงไปนี่มันคือ setting powder จะไม่เห็นอะไรมากเนาะแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นความ glitter เล็กมากๆ glitter มันแบบ เล็กมากแล้วมันทำให้ผิวเราดูเล่นแสงขึ้น ดูมีความผ่องเดินมาแล้วแบบปุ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 บแต่ว่ามันไม่ใช่ glitter เม็ดใหญ่นะ glitter เล็กๆทำให้หน้าดูผ่องขึ้น ใช้วันที่แต่งหน้าก็ได้ ใช้วันที่ทาแค่กันแดดอย่างเดียวก็ได้ วันนี้ไม่อยากแต่งหน้าเลยอยากหน้าผ่องอยากหน้าดูเบลอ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 คือหมายความว่าไม่ใช่เบลออย่างนี้ทุกคนเบลอแบบว่า หน้าดูเนียนจางแล้วก็เหมือนแบบติดฟิลเตอร์เบาๆอะไรเงี้ย อันเนี้ยตอบโจทย์มากๆ ต่อไปน่าจะสุดท้ายแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็คืออุปกรณ์ช่วยในการแต่งหน้า เราได้ใช้อะไรหลาย ๆ อย่างมาแล้วรู้สึกว่าอันเนี้ยโอ้โหช่วยได้ดีมากก็คือเหล่านี้แหละ <laughs> ก็คืออันดับแรกก็คืออันนี้เลยแนะนำมากสำหรับสาย cushion อย่างเรานั้น ทาดา ปิกัสโซเป็น spatula อันเล็ก จริงๆเรามี spatula อันยาวด้วย แต่ว่าเราพอไปเห็นอันเล็กปุ๊บใช้อันเล็กดูดีกว่า ดีมาก ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์มากๆ spatula อันใหญ่มันใช้ยากมากแบบต้องมานั่งเอารองพื้นมาตรงนี้นั่นแต่ว่าเนี่ยเหมาะสำหรับกับการใช้ cushion มาก ซึ่งเราเป็นสาย cushion อยู่แล้วใช่ไหมเนี่ย spatula อันเล็กอะ กดไปอย่างเงี้ย เนี่ยแค่กดลงไปอะแค่กดลงไปอะปุ่มมันก็ติดมาแล้วอะดูดิ แล้วก็เวลาเกลี่ยคือแบบง่ายมาก นี่ Amazing ใช้ง่ายครบจบในแค่3นิ้วเท่านั้นเอง แล้วก็พอใช้เสร็จก็เกลี่ย นี่ เป็นผิวไหม นี่ ใช้ง่ายสุดๆอะแบบโอ้โหสิ่งนี้คือแบบทำให้เราการใช้ cushion เราง่ายมากอะลงผิวแล้วสวยมากๆ ต่อไปอันนึงที่ชอบมากเรารู้สึกว่า เราหายไปไหนเราไม่ใช้นี่มาตั้งนานเพราะว่าอะไรวะ อันนี้เป็นจองแซมุนแปรง corrector หรือว่าหลายๆคนอาจจะใช้แปรงรุ่นอื่นก็ได้นะ คือแปรงลงคอนซีลเลอร์นั่นแหละ การใช้แปรงลงคอนซีลเลอร์มันทำให้ความเนียนมันมีอยู่จริงเว้ยทุกคน คือมือมันก็เนียนในระดับหนึ่งแล้ว แต่พอมาใช้นี่ปุ๊บ โอ้โห มันง่ายแล้วมันก็เนียนมากๆสมมติว่าเราเป็นสิวตรงนี้ใช่ปะ tap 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 ตรงเนี้ยมันเนียนมากอะมันเนียนกับมือกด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 หรือเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยอย่างงี้กะหรือว่าลงใต้ตาอย่างเงี้ย ตึ๊บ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 มันเนียนมาก แล้วมันก็แบบมันไปอยู่ไหนมาเนี่ย มันควรอยู่ในมือเราต้องนานเลยเว้ย อีกตัวหนึ่งสดาอะไรใช่ไหมมันกล่องดินสอเลยใช่ มันคือกล่องแปรง มันคือกล่องแปรงแต่งตา อันนี้คือได้มาจากที่เกาหลี อันนี้คือของ Fillimilli เป็นแบรนด์ที่ขายพวกอุปกรณ์ แปรงแต่งหน้าอยู่แล้ว อันนี้เป็น Fillimilli Eye Brush Pro Collection นั่นเอง ชอบอันนี้เพราะว่ามันครบจบแล้ว กับการแปรงแต่งหน้าอันนี้ก็คือเหมาะสำหรับการแต่งตาแล้วอะคือเราเป็นคนแต่งตาไม่ได้บ่อยขนาดนั้นอยู่แล้ว แต่งแบบพวก ลุคเกาหลีลุคนู่นลุคนี่เรารู้สึกว่าเข้าเนี้ยก็พอแล้วสำหรับเราส่วนตัวเราเป็นคนที่ไม่ได้แต่งหลายลุคหรือว่าแต่งนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายคิดว่าเซตเดียวครบจบใช้ยาวๆได้เลย ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยปีนี้เป็นการตัดสินใจที่ดีที่ได้ซื้ออันนี้มา แล้วก็ได้ใช้จริง ๆ ในการแบบแต่งตา เพราะว่าแค่กล่องเดียวก็คือใช้ได้แทบจะทุกลุคของผู้ชายแล้ว อันนี้ก็คือ favorite ทั้งหมดในปี 2023 เฮ้ยเหนื่อย <laughs> มีคำถามตรงไหนเกี่ยวกับตัวไหนสามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลย หรือว่าดูรีวิวเพิ่มเติมใน IG ใน Facebook ในนู่นนั่นของเราได้หมดเลย เพราะว่าอาจจะลงในทุกๆแพลตฟอร์มเนาะก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ บาย
이건 절대 게으름 피우는 게 아니라는 거야. 무슨 말을 해도 핑계처럼 들릴 테니까 일단은. Baby, I need.